นะเดี๋ยวพี่ขึ้นไปข้างบนละ ผ่านกันหมดทุกคนละ โอเค มาบันทึกกันก่อน ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เหรอ โอเค แล้วลงไปข้างล่างดิ อ่ะแล้วลงไปข้างล่างไงอะ
ต้องโดดลงไปตรงนี้ครับ
ตรงไหนโดดไปดิ ตาม
เอาขึ้นมาแล้ว
ไป มีคนหลุดไปคนนึงนะทุกคน แต่ไม่เป็นไร เราจะผ่านด่านนี้ไปด้วยกัน โอ้โห เด็กกำลังจะตาย เราต้องทำอะไรเนี่ย ช่วยเหลือเด็กเหรอ โอ้โห ดูดิ ตัวเบลเลอร์เลยอะ
โอ้ว้าว
เฮ้ย เฮ้ย เข้าไปในปาก
นั่นไง โอ้
เองเข้าไปในปากมัน โอ้โห
เอาเราไปตรงไหนต่อ
สวยแล้วล่ะ เฮ้ย โดนได้ปะ อ๋อ โดนได้ โดนได้ไม่เป็นไร
เป็นทางสไลด์ครับทางสไลด์
ทางสไลด์เหรอ ไปดิ
สไลด์ลงล่าง
ไปดิ ไปดิ อุ้ย หน้าเถวกระดิน อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยไม่ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ย โอ้โห เกินไป
เกิดฟ้า
เอาแล้วหายไปไหนคนนึงอ่ะ
ออกมา
โอ้โหกระเด็นมาเลย มามามาขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้ โอ้ ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นกระเพาะแน่เลย โอ้ไปไปไป เฮ้ยนี่ไง ขึ้นมาขึ้นมาทุกคน โอ้โหมาถึงหัวใจแล้ว ออกทางทวารหนักแน่เลยผมว่า เตยขึ้นมาดิ อยู่ไหนอะ ไป เราเคยมากันแล้ว โอ้โห อันเนี้ยมันอย่าเฉียวเลย ถ้าเฉียวคือตายนะ ตรงเนี้ย โอ้โห มันยากเหมือนกันนะ ไปเลย เตย เราต้องใจเย็น ไป โอ้โห ตาย พ่อแม่พี่น้อง ไป โอเคสวย ไป โอเคสวย ไป นั่นแหละดีไปนั่นแหละดี ไป มันต้องให้กำลังใจหน่อยเต้นนี้เต้นดิ โอเว่นเต้นหน่อย เฮ้ยนิ่งว่ะ นี่อ่ะ
ไอ้
สวยมา ตามมาตามเฮียมาเลยตามเฮียมาเลยนั่นแหละดีทางนี้นั่นแหละมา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  เออเข้ามาบันทึกมา โอ้โหไป ไป โดดตามมาโดดตามมาฮัลโหล เตยโดดตามมาดิ เฮ้ย
ไอ้ตรงนี้มันคืออะไร
พี่ยังไม่ไปที่ไหนเลยเตยหลุดแล้วเนี่ย เอ้า
ไม่รู้อ่ะมัน error อ่ะ
อ้าว มีเรา
อ่าแสดงว่าหลุดครับ
มีสองคนมีเราสองคน เสียดายด้วย เดี๋ยวเราไปต่อ
เฮ้ยตก
เฮ้ยมาตรงนี้
พี่จ้างกับผมเลย
ฮะ มาดิ ค่อยๆหลุดกันไปทีละคนสองคนนะเนี่ย
อ่านว่า
ไป
เฮ้ย
โอเคได้อยู่
หาย
กระดูกสันหลังแน่เลยหรือไหปลาร้า
ใช่ครับเดี๋ยวไปเดินข้างๆครับกระโดดข้างๆง่ายกว่า โอ้พี่จอหน้านี่ยาก
ไป
ช่วยเดินสู้ครับ ไม่ไม่ใช่
เว ไปตรงนี้
ซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะพี่
ไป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  ค่อยๆไป โอเคสวย มามามาตรงนี้โอเค ไปตรงกลางนี่ไปตรงกลางนี่ ตรงกลางตรงกลางไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
ให้ทางเดิมโอ้ ขวา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ทาง ทางนี้ ลืมทางเลย โอเค ทางนี้มาเลย สวย อุ้ย อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย เกือบได้แล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ได้ละ เฮ้ย พี่ได้ละ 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 โอเค ได้ละ มา
เฮ้ยพี่จำผมตก
มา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  พี่รอเดี๋ยวพี่รอ พี่ไป save รอก่อนดีกว่า เพื่อความชัวร์ โอเค พี่ save รอละ
เดี๋ยว เอ้ยผมเหยียบไปแล้วทำไมมันทะลุอ่ะ
ใช่ใช่พี่ก็ตกใจอยู่ตอนแรกอ่ะ
มาแล้วครับมาแล้ว
มามามา save ก่อน มา save ก่อน โอเค
ไป
ไปต่อ มันต้องปีนไป โอ้พี่ว่ากระดูกสันหลังตรงเนี้ย เฮ้ยใกล้จะถึงทวารแล้ว ตกกระดูกสันหลัง
โอ้
กินทางปาก ออกทางก้น โอ โอเว่นอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ด้านบนครับ
เออ มาไปไปด้วยกันไปด้วยกัน
ข้าง
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว โอเค สวย
ๆโอ้โอ้
โอ้โห
อ๋อ
อย่าโดนเหรอ
อย่าโดนครับ
ไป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  ไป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  ลุย อะไรดี ไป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  โอเค สวย เอาละ เอาละ ขั้นตอน
โอ้ว้าว เฮ้ย
เฮ้ย วิ่งไว เธอจะมาหดเลย เฮ้ย ได้ เฮ้ย ได้ปะ เฮ้ย นี่ไง โอ้โห เสียงออกมาด้วย แล้วยังไงเนี่ย แล้วยังไงเนี่ย เข้าไปใน ใน ในชักโครกนี้เหรอ
ครับต้องเข้ารูชักโครกครับ
โอ้โห บาดสุดๆ ไป โอ้โห เฮ้ย ทางนี้เหมือนเคยมาแล้ว เฮ้ย ทางนี้มันเหมือนเคยมาแล้วนี่หว่า ที่หนีออกจากคุกอะ จำได้เลยคลิปเนี้ย ทางเนี้ย โอ้โห กว่าจะจบคลิปได้ เหลือแล้วสองคนเอง ที่เหลือหลุดหมดแล้ว โอ้ใช่เลย
ด้านซ้ายนี่คือเริ่ม
ไปออกทางนี้ทางนี้ โอ้โห
ไอ้โอ้จบแล้วครับจบแล้ว
จบแล้วเหรอ
จบแล้วครับ
เฮ้ย จบแล้วนี่ไง ออกมาได้แล้วนี่ไง โอ้โห หลุดกันไปหมดเลยอ่ะ เสียดาย มาดูคลิปกันเอาเองแล้วกัน นี่ เต้นเต้นหน่อย โอ้โห เสียดายมากเลยอ่ะ จบแล้วทุกคนนะครับผมวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมนะครับผม บ๊ายบายครับ